สวัสดีครับผม จากกูรูอีสานครับพี่น้องครับ นะผมคลิปนี้ก็มาเบิ่งมันอีกแปลงหนึ่งเนาะพี่น้องแปลงนี้ผมบอกเลยว่า ผมเอาหญ้าบ่ทันนะผม ตัวนี้อายุสองเดือนกับอีก กับอีก สิบมื้อนะครับผมสองเดือนสิบมื้อพี่น้อง นะครับผมปลูกวันที่สิบหก พฤษภา นะครับ พี่น้องครับ สองเดือนกับอีกสิบ สิบมื้อผมเอาหญ้าบ่ทันพี่น้องนี่แหละเห็นบ่ครับ นะครับผม เราเป็นมันที่ผมเฮ็ดแบบเดียวกันกับอีก อีกคลิปที่แล้วหลายๆคลิปที่ผมเฮ็ดเนาะตัวนั้นมันสองเดือนกับอีก กับอีกสิบหกมื้อแต่ว่าเขาปลูกแค่ห่างกันแค่หกมื้อพี่น้องแต่ตัวนั้นบ่ยังงามเลย งามกว่าเพราะว่าผมไปเอาหญ้าเอาหยังแปลงนั้นให้ปุ๋ย แปลงนั้นดีดีกว่าเนาะตัวนี้มาเอาบ่ทันเอาหญ้าบ่ทันปึ๊บ พอเอาหญ้าบ่ทันเราก็ให้ปุ๋ยหน่อยให้ปุ๋ยไปแค่สามเที่ยนะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับผมตัวนี้เป็นมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำพี่น้อง เป็นมันพันธุ์แขกดำเรามาเจอโรคใบหงิก หลุม <laughs> พี่น้องให้เอิ้นว่าใบใบหงิกหลุมเลยนะครับพี่น้องเบิ่ง หงิกทั้งแปลงนะครับผมเป็นมันแขกดำนะครับเนี่ย แต่ว่า ก็ ผมผมเอาหญ้าบ่ทันยอมรับเลยว่าเอาหญ้าบ่ทันไอ้เรื่องใบหงิกนี่คือตอนนี้ก็เริ่มชินแล้วล่ะครับพี่น้องเนาะเริ่มชินแล้วตอนปลูกเนี่ยบ่เป็นเนี่ยเห็นบ่ ตอนนี้หน่อยใบนี้หน่อยข้างล่างเขาบ่เป็นเนี่ยมาเป็นตอนใหญ่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องนะครับก็ชินแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องของใบหงิก นะครับ แต่ว่า คือเรื่องนี้เอามาให้เบิ่งก็คือว่ามันเอาหญ้าบ่ทันนี่ล่ะมันเอาหญ้าบ่ทันพี่น้อง เนี่ยมันตัวนี้แฮ่งสุดยอดเลยนี่ โคตรเก่งอะพี่น้อง เอาเอาบ่ลงอะพี่น้อง นะครับผมแต่ว่าก็ถ้าเราเอาสองเที่ยซ้ำมันก็ลงอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ลง นะครับผมเราเพียงแค่เราเฮ็ดดุกว่าเก่าเพิ่มอีกเที่ยเดียวพี่น้อง นะครับผมเพราะว่า ยาตัวที่จำกัดเขาได้เลยมันก็มีผลกระทบต่อมัน นะครับแต่ว่ายาตัวที่เฮ็ดจำกัดได้คือกันแต่ว่าเราต้องต้องเฮ็ดแบบ ดุจักหน่อยเพิ่มอีกเที่ยเดียวนะครับผมเที่ยเดียวเขาก็ลงแล้วล่ะ นะครับผมแต่ว่าผมน่ะมาเอาบ่ทันซื่อๆนะครับผมมันก็เลยดึงดึงมันลง แต่ว่าก็ยังมีมีมีความ อวบใหญ่ขึ้นมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีความอวบใหญ่ขึ้นมาอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งว่า มันสองเดือน ต้นน้อยๆน้อยต้นเนี่ยก็ประมาณความสูงประมาณอยู่ที่ แปดสิบเซนนะครับผมแปดสิบเซน ความสูงนะครับผมซึ่งต่างกันกับอีกแปลงหนึ่งของผมเนาะตัวนี้เป็นแปลงสามไร่นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะพี่น้องฉีดปุ๋ยแบบเดียวกัน นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ได้แค่สามครั้งตัวนั้นได้บอกหกครั้งแล้ว นะครับผม แล้วก็มาเอาหญ้ามาทันพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่อยๆจังมาบำรุงเอาบัดทีนี้ นะผมเดี๋ยวเบิ่งหัว เบิ่งหัวเป็นหยัง ยังเบิ่งหัวเบิ่งว่าเขาสิมีหัวให้เฮาบ่ เนาะ <laughs> พี่น้องเขาสิมีหัวให้เฮาบ่แล้วก็เพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าให้เฮาอยากมาฉีดปุ๋ยให้เขาบ่ นะครับผมเดี๋ยวเฮาเบิ่งหัวนำกันพี่น้อง เบิ่งหัวแล้วครับ โอ้ เขาทาอยู่พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มีดอกนะครับ เขาเป็นใบหยิกแล้วก็ถืกหญ้างำเนาะ เป็นลักษณะแบบนี้แหละ นี่แหละคือเขาเอาหญ้าประทันนะ มันสำปะหลังที่เอาหญ้าประทันหัวก็ดีอยู่นี่ บ่ขี้ร้ายดอกพี่น้อง โอ้ หัวโอเค เนี่ยมีหัวดีอยู่พี่น้อง ค่อยยังมาบำรุงเอาเนาะ เขาค่อยมาบำรุงเอา บ่ต้องห่วงครับ เรื่องของหัวเขาเฮ็ดแป๊บเดียว พี่น้อง เฮ็ดแป๊บเดียวให้ ว่าแต่เขาออกมาเฮ็ดให้เขา เดี๋ยวเขาต้องเบิ่งลักษณะหลายๆต้น แต่ว่าลำต้นนี่อวบขึ้นมาดีอยู่ นะผมอวบขึ้นมาดี ผม ถือก็ถือว่าบ่บ่ บ่ท้อปานใดนะครับผมมาเห็นแล้วก็บ่ท้อปานใดก็ดีสู้คือเก่า นะครับผมที่เอาปุ๋ยมาให้เขาเดี๋ยวเบิ่งต้นลักษณะต้นอวบๆบางทีด้วยนะเบิ่งพี่น้องต้นอวบๆแบบนี้ นะครับ ก็ยีอวบต้นอวบๆคือกันนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งไป โอ้เนี่ยหัวเขาเห็นบ่ ก็มีอยู่พี่น้องเนาะ โอเคอยู่ดอก แขกดำนี่แขกดำนะครับ เดี๋ยวกันไงพี่น้องมาแป๊บเดียว เดี๋ยวเขามาเฮ็ดน้ำกันไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปผมก็หยิบปุ๋ยคือเก่าผมนั่นแหละ นั่นเด้เห็นบ่หัวเขาพี่น้อง นี่ไงครับ หัวโอเคพี่น้องหัวดีอยู่นี่นี่มีหลายหัวอยู่กระดกอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องไปเดี๋ยว ยังไม่อยากควดเบื้องหลายบันไดเพราะว่า ช่วงนี้หากไฟเขาหลายนะผมหากไฟหากหากินเขา นะครับเอา วางมีดไปใส่ลืม <laughs> ถือมีดมานำเอาครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่ ในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้ยอมมาบำรุงไปน้ำกัน แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตาม นะผมไว้ มาเบิ่งไปน้ำกันนะผมว่าสิบำรุงหรอการบำรุงของเขาเป็นแบบใดขั้นตอนการเฮ็ดแบบใด ก็มาพัฒนากันมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอันใด ที่อันนั้นผมก็สิถามพี่น้องนะผมพี่น้อง มีอันใดก็สอบถามกันมาได้นะครับผมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผมคลิปนี้จากกุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม